รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ ดุ๊กนะครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊
รัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับทุกวันอังคารนะครับเวลา
กออนทัวร์ ค่ะ
5:30 นทางททบ 5นะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดเดี๋ยวก่อนเขาใหญ่เขาเรียกว่าจังหวัดอะไรอาจารย์
นครศรีไหม
นครศรีอุ้ยไม่ใช่
นครราชสีมา
ใช่นครราชสีมานะคะเขาใหญ่แล้วก็อยู่ในตำบล
เป็นจุดเชื่อมต่อนะ
หมูศรี
หมูสีแล้วนี่เรามาอยู่ที่นี่เลยวิสาหกิจชุมชนท่าช้างเป็นน้ำผุดธรรมชาติ
อำเภอ เขาเรียก เป็น อ๋อ
สามารถลงไปเล่นน้ำก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะทำกิจกรรมอื่นก็คือมีเรือคายักตรงนี้ก็มีวิสาหกิจชุมชนนะสำหรับคนที่จะมาเล่นน้ำก็มาเช่าเสื้อชูชีพก็ได้หรือมาติดต่อเรื่องคายักหรือว่าจะมาซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเปลี่ยนชุดอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็มี
เหรอ อ่า ค่ะ อืม อ๋อได้เลย
นะเป็นวิสาหกิจชุมชนก็หารายได้เข้าชุมชนมีร้านอาหารมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นไงเพราะบอกน้ำที่นี่สวยใสมากไปครับ
ไปกันค่ะ ทั่วทิศทั่วแดนและทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยที่สวยงาม
สมเด็จท่านอู่ทองนะครับ
ค่ะ
นะก็มีศาลอยู่ตรงนี้
ที่ ตรงนี้เนาะ
ครับ
เขาบอกว่าให้จุดธูป9ดอกเพื่อการบนและขอนะคะ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะพี่น้อง นี่เลยเจ้าพ่อติวมาแล้วนะไปดูเซียมซีกันนะคะ เรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำโอ้โห
ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลงเรือเพราะฉะนั้นจะลงเรือเราก็ต้องไปซื้อตั๋ว
ค่ะ อ๋อได้
นะไปดูราคากันดีกว่า
ทั่วแผ่นดินไทย
ซื้อตั๋วครับ
ค่ะ
เอาแบบไหน
เอาแบบไหนมันมีเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นบอกมีสองแบบเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาระยะสั้น
ระยะสั้นค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
โห แล้ว
คนละ100 บาท
พี่เอาขอ10 นาทีได้ไหม
ถ้าเป็น1 ชั่วโมง
ท่านละ170
170
ราคานี้เราพร้อมประกันภัยแล้วก็ชูชีพสตาฟ
ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลงเรือกันเลยดีกว่าซื้อตั๋วก่อนซื้อตั๋วก่อน
ค่ะ ค่ะ
ลงเรือแล้วจะเห็นนะตัวอะไรนะวันนี้นกเงือกออกเมื่อเช้า
นก
นกเงือกออกตัวตะกองนี่ออกประจำอยู่แล้วค่ะ
ตะกอง
ยัง มายจะชวนกันไป ค่ะ
ตอนนี้ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วกำลังจะลงไปพายเรือคายัก
ค่ะ
170 บาทต่อคนถ้าเป็นระยะยาวนะครับถ้าระยะสั้นก็100
ร้อยอ๋อ
บาทต่อคนนะครับแต่ถ้าเราอยากจะไปดูแบบว่าพวก
อ๋อ
สัตว์ป่าธรรมชาติเนี่ยเขาบอกให้ไประยะยาวก็จะมีตัวตะกองเป็นกิ้งก่าตัวใหญ่ๆ
ค่ะ อ๋อเหรอไปดูกันดีกว่าไปเลยค่ะ
นะครับไป นะครับ วนอีกแล้ววนอีกรอบแล้ว
เอ้ย
<laughs> วนอีกรอบแล้ว
เอ้ย อะไรของเธอกันเนี่ย
เด็กยุทธยาพาวนเอาเข้าตะลิ่งอีกเอา
ไม่
กลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือขวานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรม
แล้วเมื่อกี้เราก็ขึ้นมาจากเรือนะครับ
ใช่
ก็พายกันแบบเมื่อยแขนไปเลย
ใช่ค่ะเมื่อยสิ
เมื่อยไหม โอ้โหผมถือกล้องเมื่อยถือกล้องเมื่อยมากเลย
อาจารย์เมื่อยไหมโอ้ โห โอ้โหท่านผู้ชม
ทวนน้ำด้วยอ่ะ
โอ้โห ไม่น่าเลยนะ
พอขึ้นเรือมาก็มาตรงจุดที่เขาเล่นน้ำกันเขาทำเหมือนฝายอ่ะ
อันนี้เป็น น้ำจะเป็นสีมรกต
ใช่
แต่ที่จริงมันเป็นธารน้ำไหลนั่นเองนะคะ
ใช่ครับเขาบอกว่าที่เนี่ย
น้ำจากบนภูเขาไหลมา
ใช่ เขาบอก แคลเซียมคาร์บอเนตมันสูง มันก็เลยแบบว่าดูดซึมแล้วก็ผ่านการกรองมาน้ำมันก็เลยออกมาสีอย่างนี้
อ๋อมันคือน้ำสะอาดว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่มันสีธรรมชาติด้วย
ค่ะเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปทานอาหาร
ครับ นะ ไปทาน <laughs> นึกว่ายากนึกว่าใช้คำยากเขาเรียกว่าไปทานอาหารโอเค
ไปทานอาหาร <laughs> ไปค่ะ
โอเคครับไปครับ และแน่นอนนะครับทุกครั้งถ้าไปเที่ยวเราก็ต้องมาหาอะไรทาน
ค่ะ ใช่เราต้องมาแนะนำท่านผู้ชม
นะครับ ครับนี่ร้านเลย Relax Station Bar and Grill
มาแวะที่นี่เขาบอกว่าที่เนี่ยแบบ
ใช่ กับข้าวเยอะมากอ่ะ
อาหารก็อร่อยเดี๋ยวเรา
โอเคไปข้างในเลย
ไปข้างในกันเลยเจ้าของเขาอยู่ไหน
ครับ อยู่สิอยู่
รออยู่นะ
เดี๋ยวไปเจอเจ้าของร้านไม่งั้นเดี๋ยวกินไม่ได้
โอเคค่ะ ค่ะ
Welcome ครับคุณหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
เป็นไงเจอเจ้าของร้านแล้วไม่ต้องห่วงละ
ใช่โอ้อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย
มือ ใช่ มื้อนี้แนะนำกันแบบเต็มที่ไปเลยบรรยากาศร้านน่านั่งมาก
เนาะ เต็มค่ะ ใช
ข้างน่อกเป็น outdoor เป็นสวน
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับนั่งข้างนอกก็ได้นั่งข้างในก็ได้มีสองโซน
ใช่ค่ะใช่
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
นะครับ
ชื่อร้านRelax Station Bar and Grill นะคะร้านอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวค่ะ
วังน้ำ
ใช่
อ๋อ
เขียว
ตำบลวังหมีนะคะจังหวัด
อ๋อ
วัง
นครราชสีมา
แนวร้านเป็นแบบไหนครับRelax Station เนี่ย
อาหารหรือว่า
ใช่ใช่
อ๋ออาหารก็จะเป็นอาหารมีอีสานแล้วก็อาหารไทยแล้วก็อาหารยุโรปค่ะ
โอ
อี้สานไทยยุโรปไม่เป็นการเสียเวลาแนะนำกันเลยดีกว่าวันนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นำเสนออะไรบ้างครับที่เป็น signature ก่อนดีกว่า
อ่า signature
signature ในเมนูก็จะเป็นต้มยำทะเลนะ
นิดนึงนิดนึงสูตรของเราเป็นยังไง
สูตรโอ้โห
สูตรของเราเหรอคะเป็นแบบบ้านๆแต่ว่า
อ๋อเป็นสูตรบ้านๆน้ำแบบ
ใช่
อ่
แนวเข้มข้นไหม
ใช
านี่ไงน้ำ
่ค่ะ
อืม
ข้น
ใช่ค่ะ
อืม
ตั้งแต่เกิดมาเราก็ทานรสนี้หน่อยก็เลยเอาแบบนี้เลยอะไรอย่าง
อ่
อ๋อเป็น
เงี้ยค่ะ
า
รสของเรารสที่บ้าน่เรา
ใช ใช่
โอเคอ่ะเมนูต่อไปครับ
เมนูต่อเลยค่ะ
ก็จะเป็นพิซซ่า
ทำเอง
ใช่แป้งเองแป้งเองค่ะทำแป้งเอง
อบเองเลยเหรอ อ๋อ แป้งเอง
มะเขือเทศเห็ดแล้วก็เบคอน
อ่าน่าทานเชียวพิซซ่ามีกี่หน้าครับ
อ่า
ก็จะมีเบคอนเห็ด Hawaiian ทะเล
ครับ
เปปเปอโรนี
อืม
นะคะ
แล้วก็มะเขือเทศเห็ด
อ๋อ ครับ
อ๋อ
เบคอนอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากสั่งหน้าอื่นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเราดีไซน์
อืม ก็ได้ถ้าเรามี ingredient เราก็ทำได้
ใช
อื่
ใช่
จะแบบว่าเป็นมังสวิรัติก็ได้
ม
ได
อะไรอย่างนี้เนาะ
้
อืม
ค่ะได้
ไล่ยุโรปไปก่อนเลยมีอะไรอีกครับอันนี้เป็น
เอาก็เลย
ก็จะเป็นแซลมอนสเต็กแบบ
แซลมอนก่อนโอเค
อ๋อ
สุขภาพนิดนึงอย่างเงี้ยมันฝ
อ่า
ค่ะ
รั่งเราผัดเนยเราต้มสดๆแล้วก็ผัดเนยอย่างเงี้
เบา
อ๋
ยค่ะเราจะไม่ใส่
ๆครับ
อ
ซอสหวานนะคะเหมือน
อืม
หลายๆร้านประมาณเนี้ยค่ะ pork chop ค่ะ
pork
ค่ะ
ก็ตกแต่งก็เหมือนกันแต่ว่า
chop เหมือนกันเกรวี่เราเปลี่ยนเกรวี่ใช่ไหม
เราจะย่าง
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะนี่เป็นเกรวี่ค่ะแล้วก็
อ่า ครับ
pork chop เนี้ยเราจะย่างด้วยเตาถ่านเลยนะคะใช
อ
อ๋อ
ื
่สดๆ
ม
คือที่นี่จะมีเตาเป็นของตัวเองเพราะว่าเห็นทำพิซซ่าได้อย่างเงี้ยนะ
เลยค่ะ ใช่ ใช่ คะน้าหมูกรอบ
ค่ะ
คะน้าหมูกรอบ
หมูกรอบเนี้ยเราจะ
คุณดูน่าทาน
ทำเองนะคะ
นั่นกำลังจะบอกสงสัยต้องทำเองอีกแล้ว
ทำเองค่ะ
ใช่
เพราะเห็นขึ้นกระดานอยู่เลยเนี่ยตำหมูกรอบหมู
แล้ว ใช
สามชั้นคั่วพริกเกลือ
่ ใช่
ค่ะ
แสดงว่าหมูกรอบที่นี่ต้องอร่อย
ถ้าหน่อยจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างก็เหมือนกับเรา
อ่า เชียร์เองใช่ไหม่
ใช ค่ะใช่
อ๋อแสดงว่าลูกค้าที่มาทานเนี่ยเขารีวิว
ใช่ค่ะเนี่ย
อืม
ค่ะ
ปลากระพงทอดกระเทียมค่ะ
ปลากระพงทอดกระเทียมโอ้โหเป็น
ค่ะ
ใช่เป็นเนื้อ
ชิ้นๆเลยเนื้อทั้งนั้นเลยนะครับ
ปลาไม่ต้องมีก้างไม่ต้องมีอะไรแบบทานได้
อ่า
สบายสบาย
อะไรเงี้ยค่ะใช่
แล้วก็ทานกับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ด
โอ
เราทำเองอ้ย่างเงี้ย
นี่ โอ้โหน่ากินเนื้อเนื้อล้วนเลย
ค่ะ แล้วก็ลาบหมูทอด
ลาบหมูทอดนะก็เป็นอาหารแบบว่า
อ่าใช่
อันนี้
plain ๆที่แบบกินได้นะ
ใช
แล้วห่มูทอดนี่ของภาคอีสานเนาะ
ค่ะ ของภาค
อ่
อืม
อีสานค่ะ
าเห็นไหมคะ
น่า
ใช่กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ
ชงกระเทียม
ค่ะ
กุ้ง
อันนี้หน่อยได้สูตรมาจากร้านอาหารคนจีน
คั่วพริก อ๋อ
ใช
อ๋อ
เป็นแนวจีน
่
นี่เจ้าของ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำเองหมดเลยนะท่านผู้ชมอันนี้
แต่
<laughs> แล้วก็อันนี้สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลก็
สปาเกตตี้
โอ้โห
อ๋อสปาเกตตี้ขี้เมา
จะมี หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์แล้วก็กุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ
อ่า กุ้ง ถัดไปนี่เป็นสลัด่
ใช อันนี้
ทูน่าสลัดค่ะก็แบบ
ทูน่า dressing เป็นอะไร
dressing เป็นครีมนิดๆค่ะ
เป็น
อ่
แต่ถ้าเราจะไม่ใส่
ครีม
า
เยอะแต่ถ้าขอเราอย่างเงี้ยเราให้เพิ่มได้อย่างเงี้ยค่ะคน
อ่า dressing เดียวกับแซลมอนไหมคนละนิดนึง
นิดนึงค่ะเราดีไซน์
คล้ายๆกัน
ใช่ใช่
อ่าโอ
ค่ะ
แล้วนี่แหละ
เค
ผัดหมี่โคราชใส่
ผัดหมี่โคราช
อ๋อผัดหมี่โคราช
หมู
ไม่บอก
มาโคราชต้องเจอผัดหมี่โคราช
ใช่
ใช่
อันนี้ผัดหมี่อะไรเนี่ย
อันนั้น ผัดไทยกุ้งสด
ผัด
อ๋อ
ค่ะ
ไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสด
สด
ผัดหมี่โคราชกับผัดไทยมันต่างกันไงครับ
ผัดหมี่โคราชจะเป็นผัดคนโคราชสไตล์ก็จะ
อืม
อ่าฮะ
เราจะใส่พริกผงแล้วมันจะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวาน
อ่าฮะ
อืม
ค่ะแล้วเราจะใส่ซีอิ๊วดำผัดไทยอย่างเงี้ยเรา
ผัดแบบภาคกลาง
ใช่ภาคกลางจะออกจืดๆนิดนึงแต่ใส่ไข่จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำอะไร
อ่า อ๋
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ
ก็คล้ายๆกัน
ใช่
แต่หมี่โคราชเขามีเสน่ห์ตรงเส้นใช่ไหม
แล้วแต่มาที่นี่ อร่อยใช่เส้น
ใชช่ใช่ใช่ค่ะ
เส้นเขาจะหนึบนะ
ใช่
ส้มตำโคราช
อ๋อ
ส้มตำโคราชแต่ก็ต้อง
หมูกรอบ
ก็เลยจะบอกว่า
<laughs> ใช่
ต้องแนมหมูกรอบไป
ค่ะ
อ่
ด้วย
หมูกรอบค่ะใช่
าแต่แบบให้แตกต่างเนาะ
อาหารไทยที่ทางร้านจะเสิร์ฟลูกค้าก็จะมีใบตอง
อ๋
ค่ะ
อันนี้เป็นเอกลักษณ์แล้ว
อ
ใช่ใช่
ก็จะมีดอกกล้วยไม้
มีกิมมิกนิดนึงดอกกล้วยไม้
ใช่
ใช่
กล้วยปลูกเองใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะ
ใส่แบบว่า
ใบตองไงใช่
<laughs>
แต่ใบตอง
ไหม
ใช่
นี่เอามาจากที่ร้านของเราหรือว่าที่บ้านค่ะไปตัดมา
อ๋อ อ๋อนั่น
นั่นไงเห็นไหม
ใช่แล้วอันนี้เราปลูกเอง
ไงปลูกเองไงปลูกเอง
แต่บางทีดอกกล้วยไม้หน่อยก็ไปเด็ดมา
ไปแอบเด็ดชาวบ้านเข้ามา
จากสวนไม่ค่ะจากสวน
โอ้ย อ๋อจากสวนเรา
ของ
อ๋อที่เรา
เอง
เรา
ปลูก
เออหูทุกอ่ย่างคือ
ใช
นะ
ค่ะ
ของเราหมดว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
ถ้าใครมาร้านนี้รัฐว่านึกถึงว่ามานั่งกินข้าวในบ้านของเนาะเป็นบรรยากาศของบ้านบ้านเราเองอะไรเงี้ยเราก็ขายไม่แพงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่บรรยากาศเขาอบอุ่นนะเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ถ้าผัดกระเพราอย่างเงี้ยก็กระเพราหมูอย่างเงี้ยกะเพรา
ครับ
อ่ะฮะ
ไก่70 บาทค่ะ
อ๋อเป็นอาหารจานเดียวอย่างนี้
อ๋อที่นี่
ใช่อาหารจานเดียวค่ะ
ก็มี
อ๋อก็มี
ใช่ มีค่ะ
หลากหลายเลย
ลูกค้าก็จะมาจากแถวนี้กับลูกค้าจรใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้ามีบ้านพักต่างอากาศแถว
อืม
อ่า
นี้หรืออะไรประมาณเนี้ย
Relax Station ก็ปักหมุดแล้วก็มาที่นี่เลยใช่ไหมค่รับ
ใช
ค่ะ
ค่ะ
รับได้เท่าไหร่
ถ้าเกิดจะมาประมาณสัก40-50 คนอย่างเงี้ยต้องโทรจองล่วงหน้านะคะ
ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็เต็มตลอดอาจารย์
ได้ ที่ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิด9โมงเช้าปิด1ทุ่มแต่ถ้ายังมีลูกค้าอยู่ก็ 2ทุ่ม 2ทุ่มครึ่งได้อย่างเงี้
ก็ยังนั่งต่อได้ อ๋
อื
ยค่ะ
อโอเค
แต่ลูกค้าอยากมานั่งชิลๆอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ม
อือหือ
คะเพราะว่าเรามีฟรี
ค่ะ
Wi-Fi
เอาฟรี Wi-Fi
อ๋อฟรี Wi-Fi ก็มานั่ง
ใช่นั่ง
ด้วย
ทำงาน
ทำงานได้จิบกาแฟแก้วเดียว50
อ่า
55 บาท
นี่ไงกำลัง
โอ
ได้เลย
จะถาม้เรื่องเครื่องดื่มเป็นยังไงบ้าง
นี่ไง
ก็เครื่องดื่มร้านเราจะเน้นสุขภาพค่ะ
ครับนี่อะไรมั่งนำเสนออะไร
อันนั้นมะพร้าวปั่นนมสดเป็นมะพร้าวน้ำหอมสดๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำส้ม
มะพร้าวปั่น อเมริกาโน่น้ำส้มอันนี้
ใช่แล้วก็อันนี้ก็เสาวรสเย็นค่ะ
สวรส นี่เขียนอะไรเนี่ยมีอะไรเนี่ย
ก็อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของร้านนะคะอยากลงจากคานแล้วนะ
อ๋ออยากลงจากคานจังเลยค่ะ
รีบทักมาจะไม่ลีลาเลย
มามามาเอาอันนี้เลยเอานี่เลย
อ๋อ <laughs> อันนี้เหรอสวรส
<laughs> อยากลงจากคาน
อันนี้คือเขียนเองหรือว่าสกรีน
ใช่ใช่ หน่อยหน่อยเขียนเองค่ะ
อ๋อทุกแก้วที่เสิร์ฟ
ทุกแก้วใช
ใส่ใจ
่
อ่ะแล้วเขียนสวยด้วย
เอ อ
ขึ้นค่ะ
น่ารักอ่ะแต่
ก็ได้เวลาละ
ใช่
5 โมงกว่าๆเกือบ6
เลย
โมงเนี่ยเราต้องกินแล้วล่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะได้เข้าวัดกันใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะ ก่อนกินให้คุณหน่อยฝากร้านหน่อยครับ มี Facebook มี
ได้ค่ะ Relax Station Bar and Grill ค่ะ
TikTok มีอะไร Relax Station
ทาง Facebook เบอร์โทร
อ๋อ
0948686368 นะคะ
โทรมาจองก่อนนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
อ่า
นะ เช้ากลางวันเย็นมีให้ฝากท้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากได้แบบไหนนะ
อ่า
บอกได้เลย
อีสานยุโรปไทยมีหมดนะ
มีหมด
ใช่ค่ะ
ครับ
เลย
รสชาติจัดจ้านหรือว่า
ผัด
ไม่เผ็ดเลย
บอกได้
กะเพราจานเดียวก็มีค่ะท่านผู้
ก็ได้
70
ค่ะ
ชม
บาทเอง
นะคะมีทุกอย่างเลย
70 บาท
โอเคมีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างครับ
ค่ะ ถ้าลูกค้ามาจากรายการ
ครับ
ของรัชกับดุ๊กนะคะ
ครับ
ก็อาหารค่ะ ก็จะลดให้ 10%
อืม
ถึงตุลาอย่างเงี้ยค่ะ
ลดอาหารให้ 10% ถึงเดือนตุลานะ
10%
ค่ะ
ครับ
10%อีกแล้ว
เฉพาะอาหารนะดูวันนี้แล้วก็มาได้เลย
มาได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับมา
อ๋อ
ค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะต้องฉันเอ้ยไม่ใช่
ทาน
<laughs> ทาน
เอาแค่ทานก่อนอย่าเพิ่งฉันเลย
ไม่ มัน memory ไว้ไงเพราะว่าจะพาไปไหนนะ
พรุ่งนี้จะพาไปวัดนะเพราะว่าไปดูทาง
พาไปวัด
PNK เขาพาสมาชิกมาปฏิบัติธรรมกัน
กี่คน
ประมาณเกือบ200คน
โอ้โห
นะคะ
เอามาลงร้านนี้เลยไหม
คุณหน่อยหัวเราะเลย คุณเต้นนี้ผ่านด้วยนะ ทีนี้นะคุณหน่อยหัวเราะเลยไหวไหมนะคะอย่างเงี้ยคุณหน่อยบอกตกใจ
ครับ โอเคถ้างั้นไม่เป็นการเสียเวลาชิมเลยดีกว่า
ค่ะ
Good morning ครับ
โอ้โห
<laughs> Good morning เลย
ใช่วันนี้เราก็มาแต่งชุดสีขาวกัน่เลยทีเดียวนะคะ
ใช เพราะว่าเป็นเช้าวันใหม่เราจะมาปฏิบัติธรรม
ค่ะวัดป่าสุขศรีงาม
สีงามสถานที่แบบเหมาะมากสำหรับการปฏิบัติธรรม
ค่ะ ใช่
แล้วคราวนี้พาสมาชิกมาเยอะไหม
กว่า200ท่านเลยค่ะ ทั้งพนักงานด้วยทั้งครอบครัวสมาชิก
ครับทีมงานด้วยโอ้
PNK ด้วย
ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการปฏิบัติธรรมกับพี่น้องชาว PNK แล้วก็จะไปคุยกับพระวิทยากรด้วย
ค่ะ
นะอุตส่าห์มาจากอีกจังหวัดหนึ่งเลย
ใช่
นะครับโอเคงั้นไปกันเลยครับ
โอเค
มา ร่วมปฏิบัติธรรม 9
เพราะนั้นอย่าไปคำนึงว่าเราจะได้อะไร ในช่วงระยะเวลาเพียง2 วัน 1 คืนเนี่ย
ครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กับท่านพระอาจารย์พิภพนะครับ
ค่ะ กับ ใช่พระอาจารย์ชื่อดังค่ะ กราบนมัสการค่ะ
แล้ว นมัสการครับ
เจริญพ
ครับ
ร
วันนี้ท่านมาเป็นพระวิทยากรให้กับทาง PNK
ใช่ค่ะ
ที่มาปฏิบัติธรรมสอนในเรื่องของอะไรบ้างครับ
โครงการปฏิบัติธรรมของผู้บริหารและก็บุคลากร ก็มาเป็นพระวิปัสสนาจารย์
ค่ะ
ก็มาให้ธรรมะมา พาปฏิบัติธรรม
ครับ
ตามหลักสติปัฏฐาน 4 เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
ครับ
PNK Global นี่มีผู้บริหารที่สนใจใฝ่ในทางธรรมน่าชื่นชมมากเราก็จะเน้นธรรมะในการที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือการให้ทานการรักษาศีล
ครับ อืม
ค่ะ
การเจริญ จิตภาวนาเบื้องต้น
ครับอืม
อย่างเช่นเรื่องหลักครองตนครองคนและก็ครองงาน
ครับ ครับ
อืม
นี่เป็นสิ่งสำคัญครองตนก็คือเราจะต้องมีสติ
ค่ะ
มีสติสัมปชัญญะ มีสติคือความระลึกได้ก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม
อ
ส่วนครืองคนก็คือการบริหารคนการมีน้ำใจการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การเมตตาต่อกัน
ม ค่ะ ค่ะ
ส่วนการครองงานก็คือหลักอิทธิบาท 4คือมีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา
อืม
ครับ
ค่ะ
นี่แหละเราก็จะต้องน้อมนำธรรมะตรงนี้ไปใช้สัพพทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง
อ
อืม
เพราะฉะนั้นเรามอบสิ่งที่ดีให้กับเขา
ืม
เราก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมาการให้ธรรมะนี่เป็นการให้สิ่งที่ล้ำเลิศ
ค่ะ
เรียกว่าอัญมณีที่ล้ำค่า
อืม
มันก็น่าอนุโมทนาก็ควรจะ
ครับ
สาธุ
รักษาไว้แล้วก็
ค่ะ
ทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะ
สืบต่อไปเขาบอกว่าคนเราถ้าไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดก็ไร้ผล
อืม
อืม
การพัฒนาต้องเริ่มที่ใจคนจึงจะเกิดผลการพัฒนา
ค่ะ
อืม
ที่ถาวร
อืมอ๋อค่ะใช่ค่ะ
อืมอันนี้จริงเลยนะ จิตใจต้องมาก่อนเลยนะ
แล้วเห็นว่าคราวนี้ก็มีพระวิทยากรมาอีกท่านหนึ่ง
ท่านชื่อพระครูปลัดวัฒยาทิติสัมปันโน
ค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดวิหารแดงอำเภอวิหารแดง
อ๋อ
แล้วก็เป็นเลขาเจ้าคณะตำบลคลองเรือก็เป็นเพื่อนสหธรรมิกกันก็นิมนต์มาช่วยกันช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาช่วยกันนำพาญาติโยมประพฤติปฏิบัติธรรม
อืม ครับ
ค่ะ
ตามหลักสติปัฏฐาน4คือการพิจารณากายเวทนาจิตธรรม
ค่ะ อืม
ให้รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของสังคมของโลกเนาะเพราะนั้นก็อนุโมทนาบุญเนาะกับ
ครับ
ค่ะ
ท่านดร.
ครับ
ค่ะ
รัชนีมหานิยม
ค่ะ
และก็อาจารย์บดินทร์ดุ๊ก
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆท่าน
แล้วสำหรับคนที่สนใจหรือองค์กรไหนนะครับหน่วยงานไหนถ้าสนใจอยากให้ท่านไปเป็นพระวิทยากรก็ติดต่อมาได้ใช่ไหมครับ
ติดต่อได้ก็ติดต่อโทรมาที่เบอร์โดยตรง
ครับ
0621465456
ครับ
ก็เป็นเบอร์โดยตรง
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดป่าสุขศรีงามนะครับ
ค่ะ ค่ะกราบนมัสการค่
นมัสการครับ
เจริญพรโยม
ะ
สถานที่นี้ ใช้ให้เป็นประโยชน์เมื่อสร้างมาแล้วก็เป็นของเพื่อเป็นการสืบทอดศาสนา
ครับ
แล้วก็เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้มาปฏิบัติธรรมจะเข้าถึงหลักธรรมะนะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้อยู่ด้วยธรรม
ครับ
เราใช้ธรรมนี่เพื่อพ้นภัยด้วยธรรมสถานที่นี้เน้นเรื่องการปฏิบัติธรรม
อืม
ครับ
ค่ะ
จุดประสงค์สร้างวัดมานี่ก็สร้างเพื่อรักษาจิตใจกันเรา แล้วก็เพื่อจะให้สืบทอดพุทธศาสนากันด้วยด้วยมีธรรมคุ้มครองอยู่ด้วยความรักความอบอุ่นความสามัคคี
ครับ
ค่ะ
เอาธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจที่เราได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเนี่ยสภาพจิตเราก็จะเป็นกุศล
ค่ะ
เป็นกุศลได้รู้หลักธรรมะ ทำให้รักษา สุขภาพร่างกายและจิตใจเราด้วย
แล้วข้อกำหนดสำหรับคนที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่มีข้อกำหนดอะไรบ้างไหมครับ
อืม
ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยให้ท่านกำหนดตัวของท่านเองควบคุมตัวท่านเองเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเราจะให้อิสระเน้นท่านเพราะว่าท่านมีเวลาจำกัด
ครับ
ญาติโยมที่มาเนี่ยมีเวลาน้อยหลวงพ่อก็อยากจะให้เน้นให้ว่า
ค่ะ
ทำให้เต็มที่
ค่ะ
ทำให้เต็มที่เนี่ยเวลาได้อารมณ์ได้สมาธิมันจะได้นั่งสมาธิ ถึงที่สุด
อืม
หรือได้สมาธิได้ทำให้จิตผ่องใส
ครับ
และทำให้เราคิดดีพูดดี
แล้วอย่างนี้อย่างที่มาเป็นหมู่คณะเป็นองค์กรเนี่ยเขามาเป็นหลักสิบหลักร้อยแล้วถ้าเกิดแบบมีญาติโยมที่สนใจอยากจะมาสัก2 คน3 คนอย่างนี้รับไหมครับ
ตามสบายเลยตาม
อ
อัธยาศัยืเลย
ม
จะมา 2 คน 3 คนหรือจะมา5 คน 10 คนตามสบายเลย
อืม
มีที่พักด้วย
นะเพราะว่า
อืม
เลย
มีที่พักให้สะดวกสบาย
อ๋อ
ค่ะ
นะ
อย่างนี้ใครอยากปลีกวิเวกมาคนเดียวก็ได้เลยใช่ไหม
ได้เพราะว่าจะอยู่โซนของญาติโยมพระคุณท่านจะอยู่ด้านบน
อืม
ค่ะ
โยมไปอยู่ด้านล่าง
อ๋อ ครับ
อ๋อ
คนละส่วนกันเลย
เนื้อที่ที่นี่กี่ไร่ครับหลวงพ่อ
เนื้อที่ตรงนี้รวมทั้งข้างบนด้วยสวนยางก็ประมาณ80 ไร่
PNK มากันเต็มเลย
ครับ
นะ
แล้วก็มาเดินจงกรมโอ้โหมีความสุข
เยอะมาก ใช่เราเดินรอบวัดเลยนะ
แล้วหนำซ้ำอาจารย์ตอนเช้าๆก็ได้มีโอกาสใส่บาตรด้วย
ใส่บาตรด้วยครับ
หลวงพ่อก็ลงมาด้วย
มาร่วมรับบาตรเลยนะมา
ใช่ ด้วยองค์ของท่านเองเลยโอ้โห
รับนิมนต์ สมาชิกทั้งหมดเลย
แม่ชีพราหมณ์พ่อชีพราหมณ์นะคะเต็มไปหมดเลยวันนี้รองรับได้จริงๆนะคะ
มาหมด ใช่ครับ อยากให้หลวงพ่อฝากอะไรกับท่านผู้ชมหนะครับ
ก็ขอ อำนวยอวยพรแก่ ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาปฏิบัติธรรมขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญหน้าที่การงานและเจริญในธรรมถ้ามีโอกาสก็พยายามเจริญธรรมรักษาธรรมไว้เพราะเป็นทรัพย์ภายในของเราในส่วนนี้เราจะได้พบความสุขอันประเสริฐ ด้วยความหลุดพ้น ขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านด้วย
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ครับสาธุครับ
มาถึงช่วง
ครับ ท้ายรายการนะครับ
ท้ายรายการจะบอกกับท่านผู้ชมว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากที่ดูตอนนี้เนาะเพราะหลวงพ่อมี
เร็ว ครับ มีวัตถุมงคล 3 รางวัลท่านให้มา3 รางวัล
พระสมเด็จ กี่รางวัลค่ะ 3 รางวัลด้วยกันเลยค่ะ
ครับผม แล้วส่วน PNK ล่ะมอบอะไรดีครับ
กาแฟ3รางวัลเลยละกันงวดนี้
โอ้โห อันนี้ใจปั้ม
ใช่นะเพิ่งทำบุญมานะ
<laughs> เป็นกาแฟข้าวตอง3 รางวัลนะครับแล้วก็มีพระสมเด็จอีก3รางวัลจากท่านเจ้าอาวาสนะครับก็ยังมีอีก3รางวัลจากท่านเจ้าอาวาสวัดหน้าพระเมรุ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อนะคะให้ไหมคะ
นะครับอีก3 รางวัลคำถามประจำวันนี้นะครับมีอยู่ว่า วันนี้ที่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ
อือฮึค่ะ
วัดที่เราอยู่นี้ชื่อวัดอะไรครับ
รัฐว่าจำได้แม่นนะเพราะว่ารัฐพาสมาชิกครอบครัว PNK มา
ดูสิดูสิ
ต้องรู้สิ วัดป่าสุขศรีงามค่ะ
โอ้ ยอะไรจะยาวขนาดนั้นข้อ1วัดป่าสุขศรีงาม
ใช่ค่ะ
ข้อ2นะครับวัดป่าศรีงามครับ
โห อาจารย์สั้นจังเลย
อ้าว วัดต้องหนีสั้นๆไม่ใช่
สมองปลาทองไง
ทวนคำถามอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
วันนี้ที่เราพาสมาชิก PNK มาปฏิบัติธรรมนะครับ
ค่ะ
มาที่วัดอะไรครับข้อ1ครับ
ป่าสุขศรีงามค่ะ
ครับข้อ2วัดศรีงามนะครับ
ค่ะ
วัดป่าศรีงามครับ
นั่นไง นั่นไงยังไม่ทันจะไปไหนเลยต่อหน้าหลวงพ่อไม่มีสติแล้วหลวงพ่อเพิ่งได้สอนเอง
วัด
ใครตอบได้รีบตอบมาทางหน้า
ค่ะ
Facebook ของเรานะครับหรือว่าจะ
ค่ะ
QR code หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องนมัสการลาท่านก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอโมทนาด้วยกันทุกคนทุกท่านนะ
ค่ะ ถูกค่ะ
นมัสการลานะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์วันนี้ผมบดินทร์ดุ๊กครับ
ค่ะ รัชนีมหานิยมค่ะ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ